สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเซมบูมบอลเต็งครับ กับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันนะฮะ วันนี้วันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคมครับ นัด Monday Night แต่เป็นอะไรที่แปลกเหมือนกันนะ บอลเตะเร็วครับผม ปกติมันต้องเตะดึกนะครับ แต่ว่าวันนี้เตะตั้งแต่สามทุ่มเลยทีเดียวนะฮะห้าคู่ครับคัดมาให้แล้ววันนี้นะครับสามทุ่มตรงครับฟูแล่มเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ห้าทุ่มครึ่งไบรตันเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันครับ อีกคู่หนึ่งเตะพร้อมกันนะฮะแต่เป็นศึกกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีอูดิเนเซ่เปิดบ้านเจอกับซามโดเรียตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีซาสโซโลเปิดบ้านเจอกับโบโลญญาและตีสองตรงครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันและก็เช่นเคยครับผมกิจกรรมทายผลสกอร์ผมยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะฮะถึงแม้ว่าบอลจะไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ไม่มีทีมใหญ่เตะนะครับโดยโจทย์ของคลิปนี้ก็คือคู่ระหว่างไบรตันและเอเวอร์ตันครับผมหนึ่งท่านหนึ่งผลสกอร์ทายถูกครับทักมารับรางวัลได้เลยที่ ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปด นะครับซึ่งพูดถึง ไลน์ แอดแล้วเนี่ยขออวดนิดนึงฮะเมื่อวานผมตามควายได้แล้วนะอ่าให้ไปอาร์เซนอลนะครับใจถึงไหมล่ะส่วนใหญ่ไปนิวคาสเซิลกันเยอะนะครับเมื่อวานอาร์เซนอลก็บุกไปเอาชนะมาได้สองประตูต่อศูนย์รับประทานเต็มกันไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาบวกต่อไม่ต้องห่วงครับผมอยากได้ทีเด็ดทักมาเลยที่ ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปด นะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยฮะคู่แรกเนี่ยเราไปกันที่คาเวนคอตเทรดนะครับที่กรุงลอนดอนเวลาสามทุ่มตรงครับนานๆทีจะมีบอลเตะสามทุ่มวันจันทร์สักทีนะฟูแล่มครับเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเจ้าถิ่นฟูแล่มตอนนี้รั้งอยู่ที่สิบครับสามสิบสี่นัดชนะสิบสามเสมอหกแพ้สิบห้ายิงสี่สิบห้าเสียสี่สิบหกประตูได้เสียติดลบหนึ่งมีสี่สิบห้าคะแนนนะครับถ้าพูดถึง การลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปดูแล้วไม่น่าไหวครับห่างสิบเอ็ดแต้มเลยไม่ทันแล้วล่ะฮะส่วนทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ครับตอนนี้รั้งอยู่ที่สิบหกครับพ้นโซนตกชั้นมาเล็กน้อยครับสามสิบสี่นัดชนะแปดเสมอหกแพ้ยี่สิบยิงสี่สิบหกเสียห้าสิบเก้าประตูได้เสียติดลบสิบสามมีอยู่สามสิบคะแนนนะครับซึ่งอันดับตรงนี้เหมือนจะดีฮะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยมีคะแนนเท่ากับทีมอันดับสิบเจ็ดอย่างลีสและทีมอันดับสิบแปดนะฮะอย่างฟอเรสต์เลยคือได้เปรียบแค่ประตูได้เสียเท่านั้นนะครับ ผลงานช่วงหลังๆของทั้งสองทีมกันบ้างครับเลสเตอร์ซิตี้นี่ห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองแต่ว่าดีหน่อยนะไอ้สามนัดหลังสุดเนี่ยพวกเขายังไม่แพ้ใครนะครับเป็นการชนะหนึ่งแล้วก็เสมอสองนั่นเองสองนัดหลังสุดครับเสมอลีส หนึ่งหนึ่ง ในเกมเยือนเปิดบ้านเสมอเอเวอร์ตันนัดล่าสุดสองต่อสองฟูแล่มช่วงหลังๆผลงานเริ่มสะดุดบ่อยนะฮะไอ้ช่วงไหนที่แพ้นี่แพ้รัวติดๆกันเลยนะโดยสามนัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าพวกเขาแพ้รวดนะครับบุกไปแพ้วิลล่า ศูนย์หนึ่ง เปิดบ้านแพ้แมนซิตี้ หนึ่งสอง แล้วก็บุกไปแพ้ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์มาศูนย์ต่อหนึ่งครับ ถ้าผมดูสถิติเนี่ยสิบนัดหลังสุด พวกเขาแพ้ไป แปด ชนะแค่ สอง เท่านั้นนะฮะ โอ้ทำแต้มหล่นไปเยอะครับ จากทีมที่จะได้ลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปในช่วงต้นฤดูกาลกลายเป็นว่าไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับ ทั้งคู่เจอกันช่วงต้นฤดูกาลก็เป็นฟูลแลมทำได้ดีกว่าครับ บุกไปเอาชนะเลสเตอร์ได้ถึงถิ่นเลยนะฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์เป็นช่วงที่เลสเตอร์เองฟอร์มยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางด้วยนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ครับผมอ่ะตัวผู้เล่นตัวเจ็บเป็นยังไงกันบ้าง เจ้าถิ่นฟูลแลมนะครับผมอเล็กซานดรามิโตวิชยังคงติดโทษแบนอยู่นะครับ ลงสนามไม่ได้ อันเดรสเปเรรากับทีมเรียมก็มีปัญหาการบาดเจ็บครับ ลงสนามไม่ได้เช่นกัน ส่วนในรายของเลวินเคอร์เซวารอเช็คฟิตนะครับ ทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ครับ วันนี้ สี่ นักเตะอย่างไรอันเบอร์ทราน เคเลชิอิเฮนาโช เจมส์จัสติน และยานิกเวสตการ์ดครับ ยังเจ็บอยู่ลงช่วยทีมไม่ได้ ส่วน สอง นักเตะอย่างริคาโดเปเรราและจอห์นนี่อีแวนเดี๋ยวรอเช็คฟิตนะครับ ต้องดูว่าจะพร้อมลงสนามหรือเปล่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงวันนี้ของทั้งคู่ครับ เจ้าถิ่นฟูลแลมของมาโกซิวาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นแบนเลโน เซนฮาเป็นทอซินอาดาราบิโอโยกับอิซาดีออฟ แบ็คขวาเคนนี่เตเต้ แบ็คซ้ายแอนโทนีโรบินสัน กลางรับเป็นแฮร์ริสันรีกับจาปาลินยากลางรุกสามตัวเป็นแฮร์รี่วิลสัน ทอมเคนนี่ และบ๊อบบี้เดอะคอร์โดวารีดหน้าเป้าใช้เป็นคาร์ลอสวินิซิอุสนะครับ ส่วนทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ของดีนสมิธจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ระบบเดียวกันเลย ผู้รักษาประตูเป็นดานิเอลอีเวอร์เซน เซนฮาเป็นวูดแฟร์กับคาก้าโชยุนชู แบ็คขวาเป็นทิโมธีคาสตาเย่ แบ็คซ้ายเป็นวิกเตอร์คริสเตนเซน กลางรับเป็นยูริเทเลมองกับบูบาการีซูมาเร่ กลางรุกเป็นเตเต้ เจมแมดิสัน ฮาวิบาน หน้าเป้าใช้เป็นเจมี่วาร์ดี้ ซึ่งปกติเจ้าตัวเองเนี่ยไม่ได้ลงเป็นตัวจริงบ่อยสักเท่าไหร่นะครับ ด้วยอายุอานาม แต่ว่าเผอิญว่าอิเฮนาโชเนี่ยเจ็บนะฮะ วันนี้ก็อาจจะต้องลงมาช่วยแบกรุ่นน้องสักหน่อย ถ้าพูดถึงความสำคัญของแมตช์นี้นะฮะผมณนาทีนี้ฟูลแลมไม่มีอะไรแล้วนะครับ พวกเขารอดพ้นการตกชั้นแบบสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็โอกาสได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปดูแล้วก็ถ้าดูกันแบบตรงไปตรงมาเลยนะ ผมว่าไม่น่าจะทันแล้วนะครับผมตามถึง สิบ คะแนนนะครับ แถมแข่งเยอะกว่าเขาเพื่อนด้วย ไม่น่ารอดนะฮะ คือมันลุ้นหลายเด้งเกินไปต้องลุ้นให้ไบรตันแพ้ทุกแมตช์เนี่ยผมว่าเป็นไปได้ยากนะครับ ก็ตีซะว่าฟูลแลมตอนนี้เล่นให้ครบจบตามโปรแกรมไปครับ จบแค่ครึ่งบนของตารางได้ ผมมองว่าพวกเขาประสบความสำเร็จแล้วนะ กับการที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง แต่ช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีครับ อย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านั้นนะฮะสามนัดหลังสุดพวกเขาแพ้รวดครับ เกมในบ้าน ห้า นัดหลังสุดนี่แพ้ไป สาม ชนะ สอง เท่านั้นเอง ขณะที่เลสเตอร์ซิตี้ทีมเยือนครับผมต้องดิ้นรนสุดชีวิตนะครับ แบบหมาจนตรอกเลยทีเดียวนะฮะ ผลงานของพวกเขาในการบุกไปเยือนคาเวนคอตเทรสถ้านับแค่เฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวถือว่าดีเอาเรื่องนะครับ ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ ส อง แต่ว่าถ้านับในทุกรายการครับเกมเยือนฟูลแลมของพวกเขานะฮะห้าครั้งหลังสุดเลสเตอร์ชนะได้แค่ครั้งเดียวครับเสมอหนึ่งครั้งและฟูลแลมเอาชนะไปได้ถึงสามเกมแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าเลสเตอร์ช่วงหลังเนี่ยเหมือนจะเหนียวแน่นขึ้นนะครับสามนัดหลังชนะหนึ่งเสมอสองไม่แพ้ใครซึ่งเชื่อไหมครับมันเป็นการไร้พ่ายที่ยาวนานที่สุดของเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้เลยนะครับแต่ถึงกระนั้นเองผมก็ยังมองว่าการบุกมาเยือนฟูลแลมเนี่ยมันไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับยิ่งในสถานการณ์ที่พวกเขาเนี่ยมีความกดดันต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพียงสถานเดียวนะฮะเพื่อที่จะดิ้นรนอยู่ต่อในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าแล้วสภาพเกมรับของเลสเตอร์ช่วงนี้ครับสิบเจ็ดนัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยพวกเขาเสียประตูก่อนถึงสิบหกเกมครับมีแค่นัดเดียวเท่านั้นที่พวกเขาไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งก่อนแสดงเห็นครับว่าเกมรับค่อนข้างมีปัญหาฟูลแลมเองอาจจะไม่มีอเล็กซานดรามีโตวิชก็จริงอยู่นะครับแต่สองนัดที่ผ่านมาผมก็ดูแล้วเนี่ยถึงแม้พวกเขาจะแพ้นะแต่มันคือการเจอกับทีมใหญ่อย่างแมนซิตี้และลิเวอร์พูลซึ่งเล่นได้ดีครับและเล่นสู้ได้เลยทีเดียววันนี้ต่อให้ไม่มีผลอะไรกับฟูลแลมแล้วก็ตามครับแต่การเล่นต่อหน้าแฟนบอลนะฮะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยบอกเลยว่าพวกเขาซีเรียสมากครับความเป็นมืออาชีพสูงวันนี้เลสเตอร์ผมว่าไม่น่าจะดีถึงขั้นบุกมาเอาชนะฟูลแลมได้ถึงถิ่นนะครับเต็มที่คงทำได้แค่เสมอเท่านั้นและราคาต่อรองออกมาเสมอในเสมอกันนะครับผมว่าเชียร์เจ้าบ้านฟูลแลมน่าจะมีลุ้นมากกว่านะครับคู่นี้ผมขออยู่ต่อฟูลแลมเจ้าบ้านราคาเสมอนะจ๊ะ ถัดมาในช่วงเวลาห้าทุ่มครึ่งครับทีมฟอร์มแรงอย่างไบรตันครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมหนีตายเอเวอร์ตันนะครับเจ้าถิ่นไบรตันตอนนี้รั้งอยู่ที่เจ็ดครับสามสิบสองนัดชนะสิบหกเสมอเจ็ดแพ้เก้ายิงหกสิบสองเสียสี่สิบประตูได้เสียบวกยี่สิบสองลูกมีห้าสิบห้าคะแนนนะครับพวกเขาแข่งน้อยกว่าทีมอันดับห้าและอันดับหกอย่างลิเวอร์พูลและสเปอร์อยู่ถึงสามเกมด้วยกันนะฮะต้องบอกเลยว่าโอกาสที่จะแซงเข้าป้ายในอันดับหกก็คือพื้นที่ฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับขณะที่เอเวอร์ตันตอนนี้ยังดิ้นรนต่อไปครับพวกเขารั้งอยู่ที่อันดับสิบเก้า สามสิบสี่นัดชนะหกเสมอสิบแพ้สิบเจ็ดยิงยี่สิบเจ็ดเสียห้าสิบสองประตูได้เสียบวกอยู่ยี่สิบห้าลูกครับมียี่สิบเก้าคะแนนยังมีลุ้นอยู่รอดอยู่นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนแต่ผลงานช่วงหลังเอเวอร์ตันนี่ถือว่าค่อนข้างจะออกแนวบัดซบพอสมควรแล้วกันนะฮะเจ็ดนัดหลังสุดพวกเขาไม่ชนะใครเลยครับเป็นการแพ้ไปสามเสมอสี่นะฮะส่วนใหญ่แพ้ทีแพ้ขาดด้วยนะฮะอ่าล่าสุดบุกไปเสมอเลสเตอร์มาสองต่อสองนะครับตัดแต้มมันเองนะทีมท้ายตารางขณะที่ไบรตันครับห้านัดหลังสุดชนะสามแพ้สองนะครับผมแต่อันนี้คือนับรวมทุกรายการนะฮะสองนัดหลังสุดพวกเขาชนะรวดแบบไม่เสียประตูครับเปิดบ้านชนะวูฟหก ศูนย์ ล่าสุดเปิดบ้านชนะแมนยูไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ทั้งคู่เจอกันนัดแรกที่กูดิสันพาร์คก็เป็นไบรตันที่ทำได้ดีกว่านะครับ บุกไปเอาชนะมาได้ก่อนเลย สี่ ประตูต่อหนึ่ง เมื่อช่วงต้นปีนี้เองนะ ขณะที่สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับ เจ้าทีมไบรตันจะไม่มีอีวานเฟอร์กูสัน อดัมลาลาน่า ทาริกแลมตี้ ยาคุบโมเดอร์ เจอร์มี่ซาเมนโต และโจเอลเวลมันนะครับ เจ็บหมดนะฮะ อันนี้เจ็บมาตั้งนานละ ส่วนสองนักเตะอย่างปัสกาลกรอสครับ และฟากุนโด บูนานอตเต้ รอเช็คฟิตนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเอเวอร์ตันครับ เมสันโฮเกตติดโทษแบนครับ ลงสนามไม่ได้ อีก สี่ นักเตะที่มีการบาดเจ็บลงไม่ได้เช่นกันก็ได้แก่เซมุสโคแมน เบนกอฟฟี่ แอนดรอสทาวเซน แล้วก็รูเบนวินาเกรนะครับ วันนี้ครับ เจ้าทีมไบรตันของโรเบโตเดอเชอร์ปี้จะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะ เช่นเคยนะ ผู้รักษาประตูเป็นเจสันสตีล เซนเตอร์ฮาฟครับเป็นอดัมเว็บสเตอร์กับลุยส์ดัง แบ็คขวาเป็นปัสกาลกรอส แบ็คซ้ายเป็นเปอร์วิสเอสตูปินัน กลางรับเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับมอยเซสไซเซโด กลางรุกครับเป็นซอลลี่มาร์ท ฮูลิโอ เอนซิโซ แล้วก็คาโอรุมิโตมะ ส่วนหน้าเป้าเป็นเดนิสอุนดาฟ ขณะที่ทีมเยือนเอเวอร์ตันครับ ชอนไดจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ด เซนเตอร์ฮาฟเป็นเจมส์ทาคอฟสกี้กับไมเคิลคีน แบ็คขวาเป็นนาธานเพเทอร์สัน แบ็คซ้ายเป็นวิตาลีมิโกเลนโก กลางรับใช้เป็นอิดิซ่ากานาเกกับอามาดูโอนาน่า เกมรุกครับ กลางสามตัวเป็นอเล็กอีโวบี้ อับดุลไลดูกูเร่ แล้วก็เดไวท์แม็กนิว หน้าเป้าใช้เป็นโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าไบรตันนี่ฟอร์มแรงสุดๆนะ คือถ้าเกิดนับแค่เฉพาะเกมในบ้านอย่างเดียวนะครับ ในพรีเมียร์ลีกนะ พวกเขาไม่แพ้ใครมา แปด นัดติดต่อกันแล้วนะครับ แถมชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง นะฮะ โอ้โห นี่ฟอร์มโคตรดีเลยนะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ เกมรับพวกเขาค่อนข้างเหนียวแน่นมากๆ เล่นในบ้านนี่เสียประตูยากสุดๆนะครับ ในขณะที่เกมรุก สอง นัดหลังนี่ก็ต้องบอกว่าโคตรเทพนะฮะ คือยิงเป็นเข้าว่างั้นเถอะ เกมในบ้านโหดจริงครับสำหรับทางฝั่งไบรตัน ซึ่งที่ผมพูดมาตรงกันข้ามกับเอเวอร์ตันโดยสิ้นเชิงครับในเรื่องของเกมเยือนฤดูกาลนี้พวกเขาเล่นมาแล้ว สิบสาม เกมนะฮะในพรีเมียร์ลีกเกมเยือน ยังไม่ชนะใครเลยครับ เสมอและแพ้อย่างเดียวครับ เสมอ หก แพ้ เจ็ด นะฮะ โอกาสที่จะจบฤดูกาลโดยที่ไม่ชนะใครเลยในการเล่นเกมเยือนถือว่าสูงครับ ถ้าดูจากฟอร์มของเอเวอร์ตันณขณะนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมเยือนด้วยนะครับ ยอมรับครับว่าช่วงหลังอาจจะมีเสมอมากขึ้น แต่เกมรับยังมีปัญหาครับ แต่ที่มีปัญหามากกว่าเกมรับคือเกมรุกนะครับผม เพราะว่าทางฝั่งเอเวอร์ตันเองเนี่ย พวกเขาทำประตูได้น้อยมากๆครับ เพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ลูกเท่านั้น น้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับ น้อยกว่าบ๊วยของตอนนี้อย่างเซาท์แฮมป์ตันซะด้วยซ้ำไปนะฮะ ซึ่งการที่พวกเขายิงประตูได้น้อยแบบนี้ครับ นั่นบ่งบอกถึงประสิทธิภาพเกมรุกมันค่อนข้างจะต่ำนะฮะ เจอไบรตันนี่ โอ้โห ผมว่ายากเลยครับ คือเหมือนรอโดนอ่ะ จะโดนเมื่อไหร่เท่านั้นเอง อันนี้ผมมองอย่างนี้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าสถิติการเล่นนัดมันเดย์ไนท์ของไบรตันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สิบสอง เกมหลังสุดเนี่ย ชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นครับ เสมอ แปด แพ้ สาม แต่สภาพทีมณตอนนี้ฟอร์มแบบนี้แถมได้เล่นในบ้านด้วยครับ แล้วดูฟอร์มเอเวอร์ตันนี่ผมต้องก้มหน้าแล้วส่ายหัวนะฮะ มันสู้กันไม่ได้ครับ คือถ้าเกิดพวกเขาชนะแมนยู แล้วมาสะดุดกับเอเวอร์ตันเนี่ยมันดูไร้ค่าเกินไปนะฮะผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรชนะขาดด้วยอ่ะผมมองอย่างนั้นเลยนะฮะอัตราต่อรองก็ถือว่าโอเคไม่ขี้เหร่ครับลูกควบลูกครึ่งผมว่าหนึ่งลูกมีแน่ๆแหละเอาตรงๆผมว่าสองก็มีด้วยจะมีสาม สี่หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับคู่นี้ไม่น่ามีปัญหาฮะอยู่ต่อไบรตันได้เลยครับราคาลูกควบลูกครึ่งคราวนี้ถัดมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับผมเตะพร้อมกันเลยนะฮะแต่เป็นศึกกันโชซีเรียอาอิตาลีอูดิเนเซ่เปิดบ้านเจอกับซามโดเรียนะครับเจ้าถิ่นอูดิเนเซ่ฤดูกาลนี้นี่ออกแนวแย่นิดนึงนะพวกเขาไม่มีลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับตอนนี้รั้งอยู่ที่สิบสองครับสามสิบสามนัดชนะสิบเสมอสิบสามแพ้สิบยิงสี่สิบสามเสียสี่สิบเอ็ดประตูได้เสียบวกสองมีสี่สิบสามคะแนนนะครับวนเวียนอยู่แต่กับเลขสามเนี่ยแหละนะอูดิเนเซ่เนี่ยแต่ว่าแย่กว่าคือซามโดเรียทีมเยือนครับสามสิบสามนัดชนะสามเสมอแปดแพ้ยี่สิบสองครับยิงยี่สิบเสียห้าสิบเก้าประตูได้เสียติดลบสามสิบเก้ามีสิบเจ็ดคะแนนครับจมบวยนะฮะซึ่งณขณะนี้เนี่ยถึงแม้ว่าพวกเขายังไม่ตกชั้นอย่างเป็นทางการนะครับแต่ผมตีให้ก่อนเลยว่าไม่รอดนะคะแนนห่างจากโซนปลอดภัยถึงสิบคะแนนมีแมตช์การแข่งขันเหลืออยู่เพียงแค่ห้าเกมเท่านั้นครับต้องลุ้นหลายเด้งครับต้องชนะรวดแค่นั้นไม่พอต้องลุ้นให้สเปเซียเวโรนาเครโมเนเซ่อะไรพวกนี้เขาพลาดด้วยนะฮะผมว่ายากครับเอาแค่นัดนี้ก่อนดีกว่าครับเกิดซามโดเรียแพ้ขึ้นมาแล้วเวโรนาชนะเก็บสามแต้มได้นี่คือจบเลยนะฮะตกชั้นอย่างเป็นทางการทันทีแล้วมาดูผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับไหนๆพูดถึงซามโดเรียแล้วก็ดูทีมเยือนก่อนเลยนะฮะหกนัดหลังสุดพวกเขายังไม่ชนะใครครับแพ้สี่เสมอสอง สองนัดหลังสุดนี่ทุเรศสุดๆครับแพ้แบบไม่สามารถทำประตูคู่แข่งได้เลยฮะโดนยิงกระจุยด้วยครับบุกไปเยือนฟิออแพ้ ศูนย์ห้า เปิดบ้านแพ้โตริโน่ศูนย์ต่อสองนะครับส่วนทางฝั่งอูดิเนเซ่ฟอร์มไม่ค่อยดีเหมือนกันนะห้านัดหลังชนะนัดเดียวเสมอสองแพ้สองนะครับสองนัดล่าสุดนี่แพ้กับเสมอไปอย่างละหนึ่งเกมนัดแรกของฤดูกาลครับที่บ้านของซามโดเรียก็เป็นอูดิเนเซ่บุกไปเอาชนะมาได้ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเมื่อช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เอง สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันดีกว่าครับเจ้าถิ่นอูดิเนเซ่จะไม่มีเจอราร์ดเดลเฟลอิซักซักเซสเอนโซอาโบเซ่ซิโมเน่พาฟุนดีนะครับที่บาดเจ็บส่วนเบโตรอเช็คฟิตครับซามโดเรียทีมเยือนบรูโน่อัมมิโอเน่อันนี้ติดโทษแบนนะครับขณะที่อีกห้าตัวอย่างเอมิลออเดโรอันเดรคอนติเมดิเลริสฟิลิปดูริซิชแล้วก็อิกนาซิโอพุเซโตเจ็บครับลงสนามไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เจ้าถิ่นครับอูดิเนเซ่ของอันเดรสซอทิลจะมาในระบบ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นมาโกซิเวสตรีเซนเตอร์ฮาฟสามตัวเป็นโรดิโกเบกาวยาคาบิยอลแล้วก็เนโฮเอ็นเปเรสกลางห้าตัวครับจะเป็นคิงส์ลีย์เอฮิซิบูเอลาซาซามาซิชวอลเลสซันดี้ลอฟริชแล้วก็เดสตินีอูโดกีหน้าต่ำเป็นโรเบโตเบเรราครับผมหน้าเป้าใช้เป็นอิลยาเนสโตรอฟสกี้นะฮะผมยอมรับเลยผมรู้จักแค่ตัวเดียวคือโรเบโตเปเรรานะที่เคยเห็นนะครับส่วนทีมเยือนครับซามโดเรียของเดยันสตันโควิชจะใช้ระบบ สาม ม สี่ หนึ่ง สอง ผู้รักษาประตูเป็นนิโคล่าราวาเลีย เซนเตอร์ฮาฟครับ สามตัวเป็นมาริออส ออยโคโนมู บรัมนอยติง แล้วก็โคเรกุนเทอร์ กลาง สี่ ตัวครับเป็นอเลสซานโดรซานโนลี่ แฮร์รี่วิง โทมัสรินคอน แล้วก็โทมัสโซ ออเกโล กองกลางตัวรุกเพลย์เมเกอร์ครับเป็นมิเชลคุยซอง คู่หน้าวันนี้เป็นมาโนโล กัปเบียดินีจับคู่กับแซมแลมเมอร์ ซึ่งก่อนจะไปวิเคราะห์เกมกันครับ ผมให้ดูสถิตินอกบ้านของซามโดเรียก่อนนะ ห้า นัดหลังสุดนี่มีเสมอนัดเดียวครับ ที่เหลือแพ้หมดเลย แล้วแต่ละนัดที่แพ้นี่ส่วนใหญ่โดนยิงกระจุยกระจายนะครับ เกมเยือนของพวกเขาเนี่ยชนะครั้งหลังสุดเนี่ยก็ช่วงหลังปีใหม่มานะ วันที่สี่มกราบุกไปชนะซาสโซโลได้แบบฟลุกๆนะครับ ถัดมาหลังจากนั้นนะฮะอีกทั้งหมด เก้า เกม พวกเขาแพ้ เจ็ด เสมอ สอง ครับผม คือไม่รอดเลยฮะ ฟอร์มมันเละเทะจริงๆ อูดิเนเซ่อาจจะฟอร์มสะดุดเยอะจริงครับ แต่เกมในบ้านพวกเขายังถือว่าเหนียวแน่นและน่าเชื่อถือได้นะ เจ็ด นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครครับ แต่เสมอเยอะหน่อยนะ เสมอ ห้า แล้วก็ชนะ สอง คือดูจากเกมแล้วเนี่ย ถ้าพวกเขาเจอทีมอ่อนเมื่อไหร่ในบ้านตัวเองเนี่ย มักจะเก็บชัยชนะได้อยู่เสมอครับ ไม่ค่อยพลาดนะ คือโอเคเข้าใจได้นะครับว่าอูดิเนเซ่ตอนนี้ไม่มีลุ้นอะไรทั้งสิ้นแล้วนะฮะ แต่อย่างน้อยที่สุดครับ พวกเขาต้องทำอันดับให้ดีๆเขาหน่อย อย่างน้อยจบในท็อป สิบ ผมว่าก็ยังโอเคนะ ในฐานะที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพนะฮะ ผมโค้ชอาชีพ พวกเขาคงไม่ได้เล่นอ้อยอิงอะไรกันขนาดนั้นครับ ฤดูกาลก่อนเนี่ยเก็บได้ สี่สิบเจ็ด คะแนน ฤดูกาลนี้เนี่ย สี่สิบสอง ละ ขาดอีก ห้า คะแนนเอง ผมว่าเกมในบ้านครับ เจอทีมบ๊วยอย่างซามโดเรียนะฮะ คือต่อให้ซามโดเรียมาเล่นสู้ฟัดแค่ไหนอ่ะ ผมว่าอูดิเนเซ่เนี่ยก็ควรจะต้องควรจะต้องชนะ เอาตรงๆเลย คือคุณลองคิดตามผมนะ สิบเจ็ด เกมในลีกหลังสุดของซามโดเรียฮะ เสมอ ห้า แพ้ สิบเอ็ด ชนะนัดเดียวครับผม บุกมาเยือนอูดิเนเซ่ครับ ถ้าอูดิทำได้แค่เสมอ โอเคแหละ เป็นทีมที่เสมอบ่อยก็จริงครับ แต่ถ้าเล่นในบ้านแล้วเสมอซามโดเรีย ผมมองว่าโคตรเสียหายเลยนะ เออ อัตราต่อรองคู่นี้เนี่ยก็ต่อลูกเดียวนะ ผมว่าน่าเล่นอยู่นะ แล้วก็น่าลงทุนมากๆเลย คือหนึ่งลูกเนี่ยมันเจ้าไง เออ แล้วผมก็มองว่าพวกเขาชนะแหละ แต่จะชนะกี่ลูกอันเนี้ยต้องไปลุ้นเอาใน เก้าสิบ นาทีแล้วกันนะครับ อ่ะ คู่นี้ผมวัดใจใส่อูดิเนเซ่เจ้าบ้านราคาหนึ่งลูกแล้วกัน เชื่อว่าชนะได้นะฮะ ถัดมาก็ยังคงอยู่กันที่ลีกอิตาลีนะครับ แต่ดึกขึ้นหน่อยฮะ ตีหนึ่งสี่สิบห้านาที ซัสโซโลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโลญญานะครับ ทั้งสองทีมเนี่ยสถานการณ์เดียวกันครับ คือไม่มีลุ้นอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะหนีตกชั้น หรือว่าลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับผม แต้มมันอยู่ตรงกลางจริงๆ ทางฝั่งเจ้าถิ่นซัสโซโลอยู่อันดับ สิบสาม ครับ สามสิบสาม นัด ชนะ สิบสอง เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสี่ ยิง สี่สิบ เสีย สี่สิบเก้า ประตูได้เสียติดลบ เก้า มี สี่สิบสาม คะแนน ส่วนโบโลญญาอยู่ที่ สิบเอ็ด ครับ สามสิบสาม นัด ชนะ สิบสอง เสมอ เก้า แพ้ สิบสอง ยิง สี่สิบสอง เสีย สี่สิบสาม ประตูได้เสียติดลบ หนึ่ง มี สี่ สิบห้า คะแนนนะฮะ โดยผลงานช่วงหลังๆของทั้ง สอง ทีมครับซาโซโล ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง แพ้ สาม นะครับ คือมาสเต็ปแบบชนะแพ้ชนะแพ้อย่างนี้เลยนะ ในช่วง ห้า เกมหลังสุด มันมีช่วงหนึ่งที่พวกเขาฟอร์ม peak ๆครับ ชนะติดต่อกัน สี่ เกมติดนะฮะ แล้วก็เริ่มมาสะดุดละ ขณะที่ทีมเยือนโบโลญญาครับ น่าเป็นห่วงนะ ห้า เกมหลังสุดนี่ชนะนัดเดียวครับ โดย สี่ นัดล่าสุดเนี่ยเป็นการแพ้เสมอสลับกันเรื่อยมาครับ ล่าสุดบุกไปแพ้เอมโปลีมาด้วย หนึ่งต่อสาม แต่ว่านัดแรกที่เจอกันที่บ้านโบโลญญาเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ยกดไปกระจุยเลยนะ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ คราวนี้มาดูสภาพความพร้อมของทั้ง สอง ทีมดีกว่าครับ เจ้าถิ่นซัสโซโลฮะมีตัวเจ็บ สอง ตัวคืออังเดรียปินามอนติกับนาเดียซอเทีย ส่วนเมิร์ดมัลเดอร์ครับยังต้องรอเช็คฟิตนะฮะสำหรับกองหลังรายนี้ ขณะที่โบโลญญาทีมเยือนครับผมจอร์จิออสคิเรโกปูลอสติดโทษแบนครับลงสนามไม่ได้โรเบโตโซเรโนกับนิโคล่าซันโซเน่ก็เจ็บครับ ขณะที่อาดาม่าซูมาโอโรรอเช็คฟิตนะฮะ วันนี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งคู่ครับ เจ้าถิ่นซาโซโลของอเลซิโอ ดิโอนิซีจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม ครับ ผู้รักษาประตูเป็นอันเดรีย คอนซียีเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นรวนจับคู่กับจานมาโกเฟอรารีแบ็คขวาเป็นเจเรมี่โทยาน แบ็คซ้ายเป็นโรเคริโอ กลาง สาม ตัวเป็นดาวิเด ฟราเตซี่ แม็กซิมโลเปส แล้วก็มาทิสเอนริเก้สามเกมรุกครับ เป็นโดมินิโกเบราดี เกรกรอเดเฟล แล้วก็เนดิมเบจามีนะครับ ขณะที่ทีมเยือนโบโลญญาครับ กุนซือเทียโกมอตตาจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นลูคัส สโกรับสกี้ เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นเควินโบนิฟาซีกับจอห์นลูคูมี แบ็คขวาเป็นสเตฟานพอช แบ็คซ้ายเป็นชาราลัมปอส ลีโคเกนิส กลาง สาม ตัวครับ เป็นเจอร์ดี้ สกูเตน นิโคล่าโมโร แล้วก็นิโคลัสโดมิงเกส สาม ตัวบนครับ เกมรุกเป็นริคาโด ออโซลินี มูซาบอโร แล้วก็ลุยส์เฟอร์กูสัน ซึ่งถึงแม้ว่าคู่นี้เนี่ยอันดับอาจจะสูสีกันก็จริงนะครับ แต่ว่าพอซัสโซโลได้เล่นในบ้านปุ๊บเนี่ยความได้เปรียบมีขึ้นมากนะ พวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งครับ ต่างจากเกมเยือนที่เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลองไปดูครับเกมเหย้าของซัสโซโลห้านัดหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นะครับ โอ้ผลงานดีนะ เขียวเต็มเลย ส่วนโบโลญญาเกมเยือนฟอร์มคละกันนะครับ ห้า นัดหลังเนี่ยแพ้ไป สาม แล้วก็ชนะกันเสมออย่างละ หนึ่ง แต่ สอง เกมเยือนหลังสุดพวกเขาแพ้รวดนะครับ บุกแพ้เวโรนา หนึ่งสอง แล้วก็ล่าสุดบุกไปแพ้เอมโปลี หนึ่ง ประตูต่อ สาม นะฮะ เล่นเกมเยือนเมื่อไหร่ปุ๊บนี่หงอยเป็นหมาป่วยครับสำหรับทางฝั่งโบโลญญาไม่ว่าจะเจอทีมใหญ่หรือทีมเล็ก ส่วนการเจอกันของทั้งคู่ช่วงหลังๆนี่คละคละกันนะฮะ สลับกันแพ้สลับกันชนะมีเสมอขั้นบ้างอะไรบ้างนะครับผม แต่ถ้าพูดถึงการเล่นในบ้านของซาโซโลเนี่ยส่วนใหญ่หนักไปทางเสมอ แล้วก็โบโลญญาอาจจะมีผลงานที่ดีกว่าหน่อยนะครับ แต่ต้องยอมรับนะว่าคือซาโซโลก็เป็นทีมน้องใหม่เมื่อประมาณ สองสาม ฤดูกาล สามสี่ ฤดูกาลที่ผ่านมานี่เองนะฮะอาจจะ วัดอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่นัก เพราะผมสังเกตนะฮะว่าพวกเขามีพัฒนาการที่ดีนะ พอขึ้นมาที่เซเรียอาปุ๊บนี่อยู่รอดได้ปุ๊บ มีการเสริมทัพมีอะไรเข้ามาเนี่ยกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นมาเลย เป็นดูแล้วน่าจะอยู่ได้อีกสักพักเลยนะฮะสำหรับซาซัวโล ซึ่งคู่นี้ผมอาจจะข้อมูลน้อยซะหน่อยนะครับ เพราะว่าบอลอิตาลีอาจจะไม่ค่อยถนัดสักนิดนึง แต่ที่แน่ๆครับผมไปส่องสถิติมานะ การเจอกันของทั้งสองทีมในบ้านซาซัวโลเนี่ยส่วนใหญ่มักจะจบด้วยสกอร์สูงซะเยอะนะครับผมมากกว่าต่ำแน่ๆล่ะ แล้วก็การเจอกัน สาม นัดหลังสุดอ่ะขอไป ห้า นัดหลังสุดนะครับผมจบลงด้วยสกอร์สูงถึง สี่ เกมครับ สกอร์ต่ำแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะฮะ อันนี้รวมเย่าเยือนนะครับซาซัวโลดูแล้วผมว่าน่าจะ มีเขาเรียกว่ามีแรงฮึดมากกว่านะ เพราะว่าอันดับพวกเขาอยู่ต่ำกว่าโบโลญญาซึ่งถ้าเกิดชนะเมื่อไหร่จะแซงข้ามหัวโบโลญญาเนี่ยไปอยู่ที่ สิบเอ็ด ทันทีนะครับผมก็ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะ แซงโตริโน่ทีมอันดับสิบได้ซ้ำไปนะ ถ้าโตริโน่แพ้เยอะๆซะหน่อยในนัดต่อไปเนี่ยประกอบกับพวกเขามีผลงานในบ้านที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมมากๆครับ ซึ่งสวนทางกับโบโลญญาที่เกมเยือนไม่ค่อยเอาไหนนะฮะ ดูแล้วน่าจะชนะได้อยู่ครับ อัตราต่อรองแรงต้านออกมาก็เบาๆนะชิวๆซาโซโลต่อปอปอครับผมว่าพอเชียร์ได้อยู่นะ เต็มที่ก็เสียครึ่งหูไม่น่าถึงขั้นแพ้คาถิ่นครับคู่นี้อยู่ต่อซาโซโลเจ้าบ้านราคาปอปอนะครับและคู่สุดท้ายในคลิปนี้ครับเตะดึกสุดเวลาตีสองตรงไปดูหมูกัดกันนะครับผมนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันครับเจ้าทีมฟอเรสต์ตอนนี้รั้งอยู่ที่ สิบแปด นะฮะ สามสิบสี่ นัดชนะ เจ็ด เสมอ เก้า แพ้ สิบแปด ยิง สามสิบ เสีย หกสิบสอง ประตูได้เสียติดลบ สามสิบสอง ลูกมี สามสิบ คะแนนครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันตอนนี้จมบวยนะครับ สามสิบสี่ นัดชนะ หก เสมอ หก แพ้ ยี่สิบสอง ครับยิง ยี่สิบแปด เสีย หกสิบ ประตูได้เสียติดลบ สามสิบสอง เท่ากันนะครับมีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนนฮะโอ้โหห่างจากโซนปลอดภัย หก แต้มนะเซาท์แฮมป์ตันเหนื่อยนะครับโอกาสตกชั้นผมมองว่าสูงเลยทีเดียวห้านัดหลังสุดของเซาท์แฮมป์ตันนี่เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ นะครับซึ่งถ้ามองย้อนกลับไปไกลอีกสักนิดนึงนะฮะเก้านัดหลังสุดเซาท์แฮมป์ตันยังไม่ชนะใครเลยครับนับตั้งแต่ที่ชนะเลสเตอร์ซิตี้ช่วงต้นเดือนมีนาคมเป็นต้นมาครับเก้านัดหลังสุดครับแพ้ไป หก เสมอ สาม นะฮะส่วนทางฝั่ง Nottingham Forest ก็ใช่ย่อยครับผมในช่วง สิบสาม เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะแค่นัดเดียวเองนะแล้วแถมเป็นการชนะไบรตัน สามต่อหนึ่ง ด้วยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับก็คือ สอง นัดก่อนนะครับแต่ส่วนใหญ่มันหนักไปทางแพ้ซะเยอะนะฮะเสมอนิดเดียวด้วยฮะโหดูสถิติแล้วแดงเถือกพอๆกันเลยเกมล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดมา หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับแบบนำก่อนแล้วโดนแซงนะฮะทั้งคู่เจอกันช่วงต้นฤดูกาลครับที่เซนต์แมรี่ฟอเรสต์บุกไปเอาชนะมาได้ก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าฟอเรสต์เนี่ยดูดีกว่านะสำหรับการอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกต่อไปส่วนสภาพความพร้อมของทั้งคู่ในวันนี้ครับผมทางฝั่ง Nottingham Forest ครับตัวเจ็บยังคงเพียบเหมือนเดิมนะฮะไม่ว่าจะเป็นคิเลียนเบนโคเน่วิลลี่โบลี่แจ็คโคแบกดีนเฮนเดอร์สันสกอตแมคเคนนาดานิโลโอมาริชาร์ดเนโกวิลเลียมแล้วก็คริสบูธนะครับโอ้นี่ทำทีมอีกทีมนึงได้เลยนะเบรนแนนจอห์นสันก็ต้องรอเช็คฟิตครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับตัวเจ็บเซตเดิมครับสี่ตัวเดิมฮัวลาริออสวาเลนติโนลิบราเมนโตโรเมนเปราวแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลิซูครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงวันนี้ครับ เจ้าถิ่นฟอเรสต์ของสตีฟคูเปอร์จะใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นเคเลนาบาส เซนฮาเป็นโจโวราว ฟิลิปเป้ แล้วก็มูซาเนียกาเต้ กลาง สี่ ตัวครับเป็นแช็คโอริเย่ โอเรลบังกาล่า เรนยาเตส แล้วก็เรนันโลดี หน้าต่ำเป็นเบรนแนนจอห์นสันกับมอร์แกนกิฟไว้ หน้าเป้าใช้เป็นไทโวอโวนิยีนะครับ ส่วนทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันของรูเบนเซเลสจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูเป็นอเล็กซ์แมคคาร์ธีเซนฮาเป็นอาเมลเบล่าคอชชับกับแยนเบนาเรก แบ็คขวาเป็นลียันโก้ แบ็คซ้ายเป็นคายวอลเกอร์ปีเตอร์ กลาง สี่ ตัวเป็นมูซาเชเนโป เจบอตพราว โรเมโอลาเวีย แล้วก็สจวตอาร์มสตรอง คู่หน้าเป็นคาร์ลอสอาคาลาสกับเชอดัม ซึ่งถ้าดูจากรายชื่อแล้วเนี่ยพูดตรงๆไม่ขี้เหร่เลยนะครับ ผลงานควรจะต้องดีกว่านี้มาก แต่รูเบนเซเลสครับผมก็ไม่รู้คุมอีท่าไหนนะออกมาอย่างนี้ เขายังสู้อยู่นะครับผมล่าสุดให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะฮะสั้นๆเลยว่า Fight until the end ครับ คือสู้ยันนัดสุดท้ายนั่นเอง แต่เกมเยือนเซาท์แฮมป์ตันต้องบอกว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับผม คือพวกเขาชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ในการเล่นเกมเยือน แปด นัดหลังสุด ส่วนใหญ่หนักไปทางแพ้ซะเยอะครับ ขณะที่ Forest เนี่ยเกมในบ้านผมว่าหลายคนทราบดีครับ คืออาจจะไม่ได้ว่าดีอะไรมากมาย แต่ถือว่าโคตรดีเลยดีกว่า จุดบอดของ Forest คือเกมเยือนครับผม จุดแข็งของเขาคือเกมเหย้าก็ดูอย่างนัดล่าสุดนี้ชนะไบรตันได้นะ เออ เอาสิ แล้วถ้าพูดถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของทั้งสองทีมบอกเลยว่าเท่ากันแน่นอนครับ หนีตายด้วยกันทั้งคู่นะฮะ เพียงแต่ว่า Forest อยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่านะครับ ซึ่งถ้า Forest สามารถเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปกลับได้นะครับผมจะเป็นการเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันแบบ double เป็นครั้งแรกครับผมในรอบกว่า สามสิบ ปีเลยนะ เกือบๆ สามสิบ ปีครับ นับตั้งแต่ปีฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เลยทีเดียว บอกตรงโอกาสมีไม่น้อยนะครับ ถ้าดูจากเกมในบ้านของ Forest แล้วเนี่ยโอเคเลยนะ แต่ด้วยสถานการณ์ที่มันกดดันกับทั้งสองทีมณขณะนี้ครับ ผมมองว่ารูปเกมออกมาอึดอัดแน่ๆครับ คือไม่อยากจะฟันธงว่าออกมาแบบอึดอัดอะเพราะว่าอาจจะมาแลกกันก็ได้นะ คือมันมีแค่ได้สอง way ครับ ถ้าไม่อุดกันทั้งคู่ เรามาระวังตัวด้วยกันทั้งคู่ก็เปิดแลกกันเลยครับ แต่ผมว่าน่าจะมีโอกาสแลกกันอยู่พอสมควรนะ เพราะเซาท์แฮมป์ตันนี่บอล entertain อยู่ละ เสียประตูง่ายแต่ก็ยิงประตูคู่แข่งได้บ่อยครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ หลายๆ ครั้งทำเซอร์ไพรส์มาแล้วนะ ทีมใหญ่สะดุดกับเซาท์แฮมป์ตันมาเยอะนะครับ ในการเล่นเกมเยือนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย อาร์เซนอลนี่ก็เปิดบ้านเสมอกับเซาท์ สามสาม เชลซีหนักครับ แพ้เซาท์แฮมป์ตันเลย ศูนย์หนึ่ง วันนี้ฟอเรสต์เนี่ยผมดูจากฟอร์มนัดก่อนที่พวกเขาบุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดมาเนี่ย คือยิงนำก่อนนะฮะ แต่ว่าเกมรับยังถือว่ารั่วไหลอยู่เยอะพอสมควรเลยเซาท์แฮมป์ตันช่วงหลังเนี่ยผลงานหมายถึงผลสกอร์ออกมาไม่ดีจริงครับ แต่รูปเกมถือว่าน่าพึงพอใจนะ ผมว่าไม่ขี้เหร่ครับ ถ้าเจอกับทีมระดับเดียวกันอย่างฟอเรสต์ผมว่าสู้ได้อะวันนี้ผมว่าเซาท์แฮมป์ตันไม่แพ้แล้วกัน อัตราต่อรองฟอเรสต์ต่อครึ่งลูกนี่ผมให้อยู่ทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับ รองไปเลยลุ้นเสมอครับ หรืออาจจะบุกมาพลิกชนะได้นะครับ และทั้งหมดนี้ครับคือทั้ง ห้า คู่ประจำวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคมนะครับ ทวนอีกสักครั้งหนึ่งครับผม คู่แรกครับอยู่เจ้าถิ่นฟูแล่มราคาเสมอ คู่ที่สองครับต่อไบรตันราคาลูกควบลูกครึ่ง คู่ที่สามอยู่ต่ออูดิเนเซ่ราคาหนึ่งลูก คู่ที่สี่ครับอยู่ต่อซาโซโลราคาปอปอ คู่ที่ห้าครับคู่สุดท้ายอยู่รองเซาท์แฮมป์ตันราคาครึ่งลูกนะครับ โดยโจทย์ของคลิปนี้นะครับผมก็คือคู่ระหว่างไบรตันและเอเวอร์ตันครับ อย่าลืมนะครับทายมาเลยครับหนึ่งท่านหนึ่งผลสกอร์ทายถูกทักมารับรางวัลได้เลยที่ ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปด นะครับ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่กับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะจ๊ะ วันอังคารพรุ่งนี้ แค่คิดก็ซีดแล้วครับผม สวัสดีครับ